วันนี้พาแม่กับน้องมาตะลุยกินไกลถึงบึงโขงหลงเลยค่ะอะไรทานบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะแรกที่อยากจะนำเสนอหอยเชลล์อบชีสเธอมันเลิศมาก
มี สิ่ง
หรือว่าใครที่เป็นสายหม่าล่าปิ้งย่างเธอมันดี
และสิ่งนี้พลาดไม่ได้เลย กุ้งแช่น้ำปลารสเด็ด
อาหารที่นี่คือเลิศมากของเยอะจัดเต็ม
โอ้โหซีฟู้ดก็มี
แล้วซีฟู้ดของทางร้านบอกเลยนะคะว่าสดใหม่เติมของตลอดเลยต้องไปไกลถึงทะเลก็สามารถทานของทะเลที่สดใหม่ได้เลยค่ะไหนที่พาเด็กๆมาบอกเลยว่าต้องชอบซุ้มนี้ค่ะ
ไม่ บ้าน
ลูกชิ้นไส้กรอกปูอัดคือเยอะมากที่สายหมูนะ
ใคร
ห้ามพลาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมักหมูบดนะคะ หมูสไลด์หมูสามชั้น หมูชีสจะเป็นพวกหมึกกงหมึกกรอบจะเป็นทานข้าวไม่ทานหวานสันดานไพร่นี่เลยค่ะ
หรือ
มุมของหวานไม่ว่าจะเป็นไอติมหรือว่าจะเป็นน้ำแข็งใสรสเลิศสามารถตักทานเองได้ไม่อั้นจุกๆไปเลยรักสุขภาพอย่าลืมแวะมาซุ้มผักนะคะ
ใส่
ผักสดใหม่กรอบมากๆที่ได้ชอบอีกซุ้มก็คือซุ้มเส้นมีหลายเส้นมากส่วนมุมโปรดของน้องเรานี่เลยค่ะ
สุ สุด
ของทอดของทานเล่นอร่อยมาก มีซอสให้เลือกหลายแบบเลยใจเด็กๆแน่นอนค่ะ
ถูก
ใครอยากแซบอยากซีดแวะมาตำส้มตำตรงนี้ได้นะน้ำจิ้มของทางร้านจะมีอยู่
ค่ะ ส่วน
3 แบบนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกตักได้เลยสำหรับตั้งหัวใจสำคัญของหมูกระทะก็คือน้ำจิ้มเลยค่ะตักมาทุกอย่างที่มีเลยและในจังหวะที่กำลังอินกับหมูกระทะอยู่นะคะ
ส แต่
เราก็พบเจอกับเด็กเสิร์ฟคนดังตัวเป็นๆเลย เจอแล้วเด็กเสิร์ฟที่กำลังเป็นไวรัลตอนนี้เลยค่ะ ไม่พลาดค่ะ ขอแซะภาพเป็นที่ระลึกหน่อย
สรุป
ทริปบุฟเฟ่กลางเมียงอิ่มอร่อยคุ้มค่ามากที่สำคัญคือได้เจอคนดังทริปนี้ happy สุดๆ ใครผ่านมาเที่ยวบึงโขงหลงแนะนำเลยค่ะ ทั้งอร่อยทั้งได้เจอคนดัง แม่กับน้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ